ตอนปี57นะคะ เพราะว่าไปหาหมอหาคุณหมอปวดเข่านะคะ
อืม ครับ ครับ
มันปวดแล้วก็มันก็แบบเข่าตึงตลอดเลยนะคะ ก็เลยไป
ทั้งสองข้าง
ข้างเดียวข้างขวาค่ะ
เอาเป็นข้างขวาก่อน
ค่ะ ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็มาตรวจเช็คดู แล้วก็พบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
อืม
ปวดแล้วคุณหมอก็ให้ยานะคะ
ทานเป็นประจำ
ใช่ค่ะ ไป 2 ครั้ง
ยาที่คุณหมอสั่ง
ใช่ค่ะไป 2ครั้ง
เออ
แล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยไปฝังเข็มมาเกือบ10ครั้ง
ครับ
พอหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ดี ก็เลยหยุดได้ข่าวว่ามีสมุนไพรแบบดีๆ ที่จะทานแล้วทำให้เราดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นก็เลยไปเปิดเว็บไซต์ดูนะคะพอหลังจากที่เปิดดูแล้ว เปิดหลายรอบค่ะ เราดูเรื่องข้อเข่าอย่างเดียวเลย คือเราไม่ได้เชื่อง่าย ๆ แล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะ
ครับ
ต้องพิสูจน์ค่ะ แล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับนะคะ
อืม โอ้
แล้วก็ต้องดูว่าคนที่เขา ปวดเข่าแล้วเขากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม อืมอืม
ก็ไปพิสูจน์ดูแล้วผลปรากฏว่า หลายคนนะคะ ที่มีประสบการณ์แล้วมาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วย เราก็มีบุญที่ว่าไปเปิดเจอพอดีนะคะ หลายท่านไม่ใช่เจอท่านเดียวเราเชื่อเลยไม่ใช่
อ่า
แล้วไปดูผลงานวิจัยด้วยค่ะ
ต้องฟังศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองด้วย
ไปเปิด ใช่ค่ะ
สอบถามจากผู้รู้ด้วย
ใช่ค่ะ พอไปเปิดดูแล้วน่าเชื่อถือนะ ผลงานวิจัยของอาจารย์พิเชษกับคณะเนี่ย
ต้องทดลอง
ต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะ พอทานเป็น1สัปดาห์ ไอ้ที่อาการที่เราเคยปวดเข่านะคะ
อืม
แล้วทำไมมันดีขึ้น
ครับ
ปกติยืนทำกับข้าวเนี่ย ประมาณสัก10นาทีเข่าตึงค่ะ ก็หลังจากที่1อาทิตย์มันก็ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ตึงเข่าก็ไม่ตึงแล้วยืนทำกับข้าวได้ตลอดไม่ต้องรอนานนะคะ
อืม
พอหลังจากที่ดีขึ้นเราก็เลยลดปริมาณนะคะ ประหยัดเงินค่ะ <laughs> ประหยัดเงินนะคะ
<laughs> คือแสดงว่าได้ผลแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ออกกำลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะ เมื่อก่อนนี่ชอบเต้นฮูลาฮุปนะคะ
อ่าฮะ
พอรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยกินไปเรื่อยๆมาวิจัยเนี่ยก็จนปัจจุบันนี้สบายมากเลยค่ะเต้นฮูลาฮุปได้เลยค่ะ
ครับ ได้ออกกำลังกายได้
เคยไป ที่อนามัยนะคะเขาบอกว่าเต้นฮูลาฮุปเป็นไหม เราบอกเป็นก็บอกให้ลงชื่อไว้ ตอนแรกเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้ไปแข่ง
อ๋อ อ่าฮะ
อ้าว พอลงชื่อไปเสร็จเราก็บอกไม่ลงแล้ว มีแต่พวกรุ่นๆทั้งนั้นเลย พวกอายุประมาณ60กว่านี่ไม่มีเลย
ครับ
<laughs> เสร็จแล้วผลปรากฏว่าได้ค่ะ
อืม
ประมาณ10นาที
โอ้โห
ก็เยอะนะคะแล้วนานมาก ผลปรากฏว่า เราก็ได้เข้ารอบ1ใน3ไป
ก็เข้ามาจนถึง1 ใน 3แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยแค่ยืนทำกับข้าว10
ใช่ค่ะ
นาทีก็ยืนไม่ไหว
แย่แล้วค่ะปัจจุบันนี้ดีค่ะ
ทุกวันนี้
ดีมาก
ยังออกกำลังกายได้ทุกวันนี้เดินเหินได้ดีขึ้น
ค่ะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างเดินไกลๆเนี่ยเมื่อก่อนต้องเดินแล้วต้องพักนะคะเวลาไปจ่ายกับข้าวหรือไปซื้อของตามห้างเนี่ยเราก็บอกเราไม่ขอไปนานๆหรอกแล้วเพราะเมื่อก่อนเราเป็นนี่ด้วยค่ะรองช้ำ
ครับ
มันก็เดินนานๆไม่ได้
อ๋อ
ปัจจุบันเนี่ยรองช้ำก็ไม่มีนะคะ
ครับ
นิ้วล็อกก็หายนะคะ
อืม
เป็นหลายเรื่อง แล้วปัจจุบันนี้เรื่องข้อเข่าเนี่ยดีมากเลยค่ะ ปัจจุบันนี้ก็ยังทานแคปซูลอย่างเดียวนะคะ
ครับ
บางโอกาสที่เป็นแล้วเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะดื่มน้ำมังคุดทำให้เราดีขึ้นด้วยร่างกายแข็งแรงค่ะ
อ่า นี่เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับผู้สูงวัยในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับต้องขอขอบคุณคุณสมจิตเกษรบัวมากครับขอบคุณมากครับ